สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์เก่าเด้อพี่น้องครับมา พี่น้องครับถือโอกาสพาพี่น้องมาสัมผัสบรรยากาศยามหัวค่ำพี่น้องครับ นะครับ อยู่ อำเภอสิรินธรนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าของบ้าน แหลมสวรรค์นะครับ ออยู่ข้างหลังนิคมหนึ่งนะครับผม นะครับ เป็นหาด นี่ครับต้อนรับสงกรานต์พี่น้องครับ ก็มีชาวบ้านชาวบ้านพาเด็กน้อยลูกหลานมาเล่นน้ำนะครับผม นี่ก็เป็นหาดทรายอยู่ได้ <laughs> นะครับเป็นหาดทรายอยู่ได้ นะ โค้งไปหอดปูนนะครับ ก็เจ้าจอดรถมันเป็นลานกว้างพี่น้องครับ ตอนหัวค่ำโอ้ย บรรยากาศขนาดเลยพี่น้องครับ จินตนาการเอาเด้อพี่น้องครับนะครับผม นี่สงกรานต์ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับขออนุญาตแนะนำนะครับผม นี่ มันก็มีเป็นบรรยากาศแบบนี้ อ่ายาวมาตั้งแต่พุ่นละครับอ่าตั้งแต่ พัทยาหน่อยนะครับผม นะครับไล่มาเลยนะครับผม นะครับ โอ้ก็ เป็นหม่องที่รองรับนักท่องเที่ยวได้ ดีเลยนะครับ ถ้าพัทยาเต็มก็หลั่งไหลมาทางพีพี่น้องครับ นะครับมาพัก ผ่อนตอนหัวค่ำนะครับผมเนี่ย ยาวไปหอดปุ่นเนี่ย ยาวไปเรื่อยๆนะครับผมยาวไปเรื่อยๆ เป็นหม่อง นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ลมเย็นๆพี่น้องครับนะครับผม นี่ก็เขาเจ้าก็ขี่รถลงมา เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ตอนหัวค่ำนะครับผม ด้านบนนั่นนี่ก็จะเป็นการเขาจอดรถเนี่ย เนี่ยเขาจอดรถ มันเป็น ที่สาธารณะนะครับผมบ่มีผู้ใดมาวุ่นวายนะครับ จอดรถ แล้วก็ปูเสื่อปูสาดนั่ง แคมปิ้งได้เลยนะครับผม อู้มงคลแห่งแต่กว้างนะครับฝั่งทั้งบน แห่งแต่เป็นพื้นที่กว้างนะครับ นี่นะ ยาวไปผลเลย ขี่ล้อไปนี่ได้ผลเลยหอดผลเลยผลก็จะกระจอดอยู่ นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศดีครับ ลูกหลานเล่นทรายใดนะครับฟังได้นี่หลานเล่นทรายใด เล่นน้ำใดมันตื่นตื่นนะครับ ถ้าให้ปลอดภัยอีหลีกะนะครับ เซฟเจ้าของนะครับผม โอ้ยลมเย็นห้วยตอนหัวค่ำพระอาทิตย์ตกดินนะครับ เบิ่งน้ำพาไปเบิ่งน้ำเป็นตาเล่นเนาะแนมเบิ่งแล้วเป็นตาเล่นอยู่เดะพี่น้องครับใสดีเดะหรือมันอาจสิบ่ค่อยมีคนมาเล่นมันก็เลยใสบ่จ๊ะอ่าเป็นทรายเดะเด็กน้อยเล่นได้เดะอุ้ยอู้เป็นตาเล่นพี่น้องครับอู้อาจสิคนมาเล่นบ่ค่อยหลายมันก็เลยได้ภาพบรรยากาศจั่งซี้นะครับน้ำใสจริงๆเลยพี่น้องครับนี่ล่ะจั่งซี้ล่ะเขาเล่นน่ะนะนะครับเป็นทรายนะครับผมนี่บางหม้องอะมีแต่หินนะมีแต่หินโอ้เข้าท่าเข้าท่าเนี่ยโอ้สิได้พาไปฝนมาเล่นนี่เล่นทรายตอนหัวค่ำโอ้โอเคเลยนี่ภาพบรรยากาศน้ำโคตรใสเลยเนี่ยนี่ทรายแห้งเล่นทรายแห้งทรายเปียกโอ้ดีดีนะครับป๊าดก็บ่ค่อยได้เข้ามาคือกันนะครับผมนะครับมีโอกาสผ่านมาก็เลยถือโอกาสถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงนำกันนะครับผมว่าบรรยากาศประมาณนี้นะครับผมก็โอ้ถือว่าถือว่าน่าเล่นแรงนะครับตอนหัวค่ำนะครับน่าเล่นแรงน่าเล่นแรงพี่น้องครับโอ้อีกหนึ่งสถานที่เลยนี่โอ้เดี๋ยวสิพาไปฝนมานั่งเล่นอยู่ดอกนะบรรยากาศโคตรดีเลยถ้าพูดก็มีหินด้วยกันนะครับก็จะเป็นบางช่วงที่นั่งเล่นนั่งถ่ายรูปนะครับแต่ฝั่งนี้เป็นทรายปุ่นมันมียื่นออกไปฮอดปุ่นนะบักไกลเลยเด้ที่ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่โล่งไปเลย โอ้ยบรรยากาศ สุดยอดครับบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ ถือว่าบรรยากาศ ดีเลยนะครับ น้ำใส เป็นทรายพื้นเป็นทรายไม่ลึกนะครับ เป็นทรายบ่ลึก มีหม่องถ่ายรูป เป็นโขดหินนะ โอเคพี่น้องครับนะครับผม เนี่ย ถือโอกาสถ่ายพี่น้องในเบื้องในแย่งนะครับ เอาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ คือเก่าเด้อพี่น้องครับนะครับ แต่ว่ากะเดี๋ยวสิหาโอกาสพาไปฝนมานั่งเล่นอยู่ดอก มารับ บรรยากาศธรรมชาติ แบบ เป็นพื้นที่โล่งๆอะนะ เป็นพื้นที่โล่งๆเพราะว่า อากาศมันเริ่ม มันเริ่มร้อนนะครับ มันเริ่มร้อนคักละผุนวิวทั้งผุน สายตาเลยพี่น้องครับเป็นพื้นที่ภูเขาโอ้สวยมากเลย นะ เป็นพื้นที่ภูเขา ของฝั่งลาวนะครับ นี่ ก็สิประมาณนี้นะครับผม เอาพ้อกันคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวมีโอกาส อ่าก็สิได้ พาไปฝนมาถ่ายพี่น้องในเบื้องในแย่งคือเก่านะครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ